ว่าท่องเที่ยวแล้วแพลตฟอร์มที่ดี
โอ้โฮ แพลตฟอร์มนี้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
แพลตฟอร์ม Sojern นะคะ ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มชั้นนำด้านการท่องเที่ยว เขารายงานและก็ระบุมาเลยนะคะว่าประเทศปลายทางที่นักท่องเที่ยวเนี่ยต้องการที่จะมาท่องเที่ยวมากที่สุด อันดับหนึ่งนั่นก็คือประเทศไทยของเราค่ะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นอย่างไรติดตามข่าวนี้พร้อมกันนะคะ ทางด้านของท่านอนุชาบุรพชัยศรีค่ะ ท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะคะ ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ยินดีที่ประเทศไทยได้รับความนิยมในการดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยือนในประเทศไทยของเราทุกเทศกาล โดยเฉพาะเทศกาลที่ใกล้จะมาถึงนี้นั่นคือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ประเทศไทยนะคะมียอดการค้นหาเที่ยวบินจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกเป็นอันดับหนึ่งจากการรายงานของ Sojern นะคะ ซึ่งแพลตฟอร์มการตลาดดิจิทัลชั้นนำสำหรับการท่องเที่ยวนั่นเองโอ้โฮ
ข้อมูลตัวนี้เป็นข้อมูลสำรวจสถิตินะครับจากยอดจองเรื่องของการ search ค้นหาเที่ยวบินช่วงตรุษจีนประเทศไทยครับปลายทางเป็นที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวถึง
อือฮึ
26.75% สูงสุดเป็นอันดับ1ขยับมาจากอันดับ2ในปี 65โถื
อ ม
ไม่ได้ขยับไปไหนนะจาก2มา 1เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องปรบมือดังๆเลย
number one นายกรัฐมนตรีครับจึงมีการสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมทุกองค์คาพยพรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงตรุษจีนนี้ ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นการอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยมาตรการสาธารณสุขและขอให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยอันนี้ผมว่าไม่ต้องขอก็ได้เป็นเจ้าภาพที่ดี
ค่ะ ใช่แล้ว
เราต้อนรับอยู่แล้วนะฮะอาหารการกินเอื้ออำนวยทุกอย่างมาบ้านเราเหมือนมาเที่ยว
อืม ใช
มาหาครอบครัวดังนั้นเนี่ยการสร้างความประทับใจเป็นหน้าที่ปกติอยู่แล้วนอกจากนี้ครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรียังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
่
ตรุษจีนปีนี้นักท่องเที่ยวจากจีนและทั่วโลกให้ความสนใจเดินทางมายังในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นหลักซึ่งมีการคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของภูมิภาคนี้อาจเป็นอุตสาหกรรมเดียวในโลกเลยนะฮะ
อืม
ที่ฟื้นตัวในภายปีนี้คือปี 66 นี้
ใช่ ถูกต้องเพราะว่าหลายประเทศซบเซาจากสถานการณ์โควิด-19 การท่องเที่ยวเท่านั้นจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศต่างๆค่ะ